ในคืนวันหนึ่งของเดือนพฤษภาคม ผู้ชายวัย 63 ปี
지난 5 월
ในขณะนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่น
자 정이 가 까운 시간
อยู่ดีๆก็ล้มลงกับพื้น
63세 안모 씨 는
และไม่สามารถสื่อสารเป็นคำพูด
평소와 다름없이 집 에서 가 족들과 TV를 시청 하고 있었 다.
ที่เป็นภาษาได้ เขาได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
그러던 안 씨 는 갑 자기 말이 어 늘어지 면 서 쓰러지 고 말았다.
เพื่อทำการผ่าตัด หลังจากนั้นต้องทำการฟื้นฟูกายภาพ
급히 병원으로 옮겨 재수술이 이어졌 고
ในโรงพยาบาลอยู่ถึง 3 เดือน
안 씨는 3개월 동 안 재활 치료를 받았다.
หากในวันนั้นไม่มีคนอยู่บ้านและนำส่งโรงพยาบาลได้ทันเวลา
가족들이 없 는 상황이 라면 목숨 까지 잃을 뻔했던 급박한 상황이었던 것이다.
เขาต้องจบชีวิตลงด้วยโรคดังกล่าวอย่างแน่นอน
그러나 안 씨는 아직도 그 후유증에서 벗 어나지를 못하고 있 다.
โดยปกติ ชายคนนี้มีสุขภาพแข็งแรงดี แต่หลอดเลือดสมองตีบตัน
평소 건강을 자 신했지만
และโรคหัวใจขาดเลือด
후유가 찾아오는 무서운 혈관 질환에 는
สามารถเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วโดยไม่รู้ตัว
속수 무책이었 던 것이다.
หลอดเลือดที่เคยแข็งแรง
그렇다면
และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
왜 예고도 없이 이러 한 일이 빈번하게 발생 하는 것 일까?
สามารถเสื่อมสภาพเป็นหลอดเลือดที่อ่อนล้า
원 인은 바로 혈 관 질환에 있다.
ไม่แข็งแรง คอเลสเตอรอลเป็นสาเหตุที่ทำให้หลอดเลือดแข็งตัว
인간은 태 어나 성장 하면서 깨 끗한 혈 관을 유 지한다.
และทำให้หลอดเลือดเสื่อมสภาพอย่างรวดเร็ว
하지만 나이가 들 면서
หากหลอดเลือด
스트 레스,
ที่นำเอาเลือดไปสู่หัวใจเกิดอุดตันและแตก
흡연, 또한 습관으로 인해
เนื่องจากความดันโลหิตสูง
혈관 에는 콜레스테 롤 등 노폐 물이 서서히 쌓이는 동맥경 화가 발 생,
เลือดก็ไม่สามารถเข้าหล่อเลี้ยงหัวใจได้ ก็จะทำให้กล้ามเนื้อหัวใจตาย
혈관이 막 히게 되는 데
หัวใจหยุดเต้น และคนไข้
이 때 압력을 견디지 못한 혈 관은
เสียชีวิตในที่สุดหรือ
갑자기 터져 버린다.
หากเกิดขึ้นกับเส้นเลือดที่นำเลือดไปสู่สมอง เกิดการอุดตันและแตก เลือดไม่สามารถไปเลี้ยงที่สมองได้
심 장에 핏 줄이 막히 거 나 터 질 경우
ทำให้สมองขาดเลือดเป็นอัมพาต
심 근경색, 심장마비 등 으로 자칫 사 망이 될 수 있습니 다.
พูดไม่รู้เรื่องหรือหากรักษาไม่ทัน อาจทำให้เนื้อสมองตาย
뇌에서 발생할 경우
เกิดพิการทางสมอง
뇌 출 혈, 뇌 경색,
ทำให้ร่างกายไม่สามารถเคลื่อนไหวเป็นปกติได้อีกต่อไป
중풍으로 나 타나는 데 바로 이 때부터 온 가족이 병수발에 매달려야 하 는 불 행이 시작되는 것이다.
หรือต้องนอนอยู่บนเตียงตลอดชีวิต และเป็นภาระของครอบครัวที่ต้องดูแลตลอดไป ดังนั้น
온도 차가 심한 한 절기에는 더 욱 위험하다.
วิธีแก้ไขที่ดีที่สุดคือการป้องกัน อย่างไรก็ตาม
기온이 낮 아지면서 몸은 움축이게 되고
หากอายุมากขึ้น
이때 겨우 조금씩 피가 흐르 던 혈관도 함 께 좁아 져
และการป้องกันทำได้ยากขึ้นเม็ดเลือดแดงไม่สามารถที่จะนำเอาสารอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆในร่างกายได้
뇌 경색, 뇌 출 혈, 중풍 등 충격거나 갑작 스러운 일이 발생하는 것이다.
เนื่องจาก เม็ดเลือดแดงถูกปกคลุมไปด้วยของเสียต่างๆที่อยู่ในกระแสเลือด
따라 서 모든 혈관 질환 은 예 방이 최우선이다.
เช่นกันเมื่ออายุมากขึ้น เม็ดเลือดขาวก็ไม่สามารถที่จะต่อสู้กับแบคทีเรียที่อยู่ในกระแสเลือดได้ดีเพราะ
몸은 노화되 면 서 저 항력은 점차 약 화된다. 이유 는 이렇다. 우리 몸의 혈액 중 에는 각종 영양 소를
เม็ดเลือดขาวจะปกคลุมไปด้วย ของเสียต่างๆที่ในกระแสเลือดเช่นกัน
몸 구석 구석까지 전 달하는 적혈구가 있다. 이 적혈구는 늙어가면서 혈액 중에 각종 노폐 물이 감싸 게 되는데
ดังนั้น ภูมิคุ้มกัน จึงเสื่อมถอย และเป็นโรคต่างๆได้โดยง่าย
이 때부터 각종 영양 성 분을 알 수가 없다. 때문에 허약 해지 고 노 화 가 빨 리 진행되는 것이다.
ถึงแม้ว่าจะมีอาหารเสริมมากมายที่บ่งบอกถึงสรรพคุณในการช่วยรักษาโรคหลอดเลือดสมองตีบตันโรคหัวใจ
바 로 면 역력의 약화 로 이어지며
แต่ศาสตร์การแพทย์แผนจีนโบราณกว่า 5,000 ปี
쉽 게 각종 질병에 걸리 게 되는 것이다.
และการแพทย์แผนปัจจุบันได้พิสูจน์แล้วว่า น้ำมันที่สกัดจากสนเข็มแดง
최근 혈관 질환에 관 련된 많은 제품이 소 개되고 있다.
มีสรรพคุณในการรักษาโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดสมองตีบตัน
이러한 솔 잎 제품 일부는
ได้ดีที่สุด
음용 시 심각한 위 험을 초래하고 있어
น้ำมันสนเข็มแดงสกัดโดยการนึ่งให้ได้ไอระเหย
소비자들의 주 의가 요 망되 고 있다.
แล้วนำมาบรรจุเป็นแคปซูลเจล
그 런데 이 많은 제 품 중에서
ทำไมน้ำมันสนเข็มแดง
소비 자의 관 심을 집중시 키는 제품 이 있는 데
ถึงสามารถล้างหลอดเลือดและล้างสารพิษออกจากกระแสเลือดได้
바로 항일제 약의 솔잎 증류 농축 액
เรามาลองทดลองให้เห็นด้วยตาเปล่ากันเลย
100%
น้ำมันสนเข็มแดง
적성원이 각종
สามารถละลายโฟมซึ่งถือว่าเป็นพิษในกระแสเลือดได้อย่างรวดเร็วทำให้เม็ดเลือดขาวและเม็ดเลือดแดง
이유는
สะอาด ภูมิต้านทานในร่างกายจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างมาก
제작진은
น้ำมันสนเข็มแดง สามารถละลายไขมันหมู หรือไขมันวัวได้ดี ซึ่งจะล้างคอเลสเตอรอลและไขมันในเส้นเลือดช่วยขับออกไปจากร่างกาย ทานน้ำมันสนเข็มแดงตั้งแต่วันนี้
바로 분해된
น้ำมันสนเข็มแดงจะถูกดูดซึมเข้าไปในกระแสเลือดอย่างรวดเร็ว น้ำมันสนเข็มแดงจะละลายคอเลสเตอรอลและของเสียต่างๆในกระแสเลือดทำให้หลอดเลือดกลับมาอยู่ในสภาพย้อนวัยและมีความชุ่มชื้นไม่เปราะบางอีกต่อไป จากนั้นไขมันและของเสียที่ถูกละลายจะถูกขับออกมาจากอวัยวะต่างๆของร่างกาย
역시
เพื่อปกป้องโรคหัวใจ โรคเส้นเลือดสมองตีบ โรคสมองขาดเลือด และกลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงย้อนวัยอีกครั้ง
그렇다면 이렇게
ยิ่งไปกว่านั้น น้ำมันสนเข็มแดงยังมีคุณสมบัติในการล้างเม็ดเลือดแดง และเม็ดเลือดขาวกลับมาสะอาดอีกครั้ง สามารถกลับมามีประสิทธิภาพในการนำอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ของร่างกายได้ดีเหมือนเดิมฆ่าเชื้อโรค และป้องกันโรคต่างๆ ไม่ป่วยง่าย มีชีวิตที่แข็งแรงอีกครั้ง ในอดีตสนเข็มแดงใช้เป็นส่วนประกอบของยาจีนอยู่หลายชนิด ทั้งภายนอกและภายใน จากตำราแพทย์ของประเทศเกาหลี ระบุชัดเจนว่า สนเข็มแดงใช้สำหรับการรักษาโรคหัวใจ และโรคเส้นเลือดในสมองตีบจากตำราแพทย์ของประเทศจีน สนเข็มแดงใช้เป็นยาทำให้ส่วนต่างๆภายในร่างกายทำงานได้อย่างสมบูรณ์ และมีอายุที่ยืนนาน
아쉽게도 오염이 심한 남한에서는
วัตถุดิบที่เก็บได้นั้น จะป้อนให้โรงงานที่นี่เพียงแห่งเดียวของเกาหลีใต้ ซึ่งสนเข็มแดงของโรงงาน จะได้รับใบรับรอง GMP ซึ่งบ่งบอกถึงความสะอาดในกระบวนการผลิต KFDA คืออย.ของประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งบ่งบอกความปลอดภัยในการรับประทาน และมีสรรพคุณตามที่โฆษณา และได้รับการรับรองจากโรงพยาบาลของมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่ง จากประเทศเกาหลี Seoul National University น้ำมันสนเข็มแดงของบริษัทเป็นสินค้าที่ได้รับใบรับรองต่างๆ จากทางราชการและหน่วยงานรัฐบาล